สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิมา อัปเดตสวน เสี่ยหมอกครับหน้าวัดปะขอครับ ตำบลบุเปือยอำเภอเมืองครับจังหวัดอุบลครับเป็นทุเรียนอีกแปลงหนึ่งครับ ที่ตัวนี้ เป็นทุเรียนแปลง ตัวนี้เป็นทุเรียน ที่เป็นลูกปีแรกครับทุเรียนสาวครับตัวนี้แปลงนี่ครับนี่ครับนี่เป็นลูกปีแรกครับตัวนี้ ทุเรียนสี่ปีห้าปีครับพี่น้องต้นนี้ เป็นทุเรียนสาวที่เอาลูกปีแรกเลยพี่น้องนี่ เป็นทุเรียนที่ แปลงที่ว่า อ้ายน้องมันเฮ็ด เสี่ยต้อยกับเสี่ยหมอกนี่เฮ็ด ทุเรียนในแบบ อุ้ยว่ามันต้นเดียวกันเลยพี่น้องเฮ็ดได้งามแห้งพี่น้องดีละพุ่น งามเสมอแห้ง ว่าเป็นทุเรียนต้นเดียวกันเป็นทุเรียนอีกแปลงหนึ่งครับที่ว่าเฮ็ดได้งามอีดีครับ เฮ็ดได้งามได้สมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่เพิ่นกับกำลังมาพ่นอาหารเสริมอาหารเขาหน่วยครับนี่ พ่นช่วงนี้มันเป็นหน่วยพ่นเขาหน่วยครับกันรุดหลวงนะพี่น้อง พ่นไปแล้วนี่ครับ มาสวนนี่ ตามสบายครับ บ่ได้ <laughs> สัมผัสเพิ่นดอก เพิ่น บ่ออกซื้อเลยพี่น้องเสียเสียหมอกนี่ครับ นี่เพิ่นให้ถ่ายเลยขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ปุ๋ยเพิ่นก็ใส่คล้ายๆกันล่ะพี่น้องผู้ลางคนก็ใส่ ช่วงมันเป็นหน่วยนี่ผู้ลางคนก็ใส่ สูตร สิบสอง สิบสอง สิบแปดก็มี คนก็สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้อง หลายมันหลายสูตรครับพี่น้องแล้วแต่เฮาสิใส่ครับพี่น้องมันก็ อยู่กับ ทุนเฮานำครับพี่น้องปุ๋ยปีนี้มันก็ แพงแห้งครับ นี่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบก็ใส่ครับ ครับ ช่วง เสริม มันสิมีอาหารหลายๆอย่างครับ ส่วงบ่แม่นสิใส่แต่ปุ๋ยทางดินทางทางหน่วยก็สีดนะพี่น้องนี่เพิ่นก็สิสีดครับ ก็ถือว่าเป็นทุเรียนปีแรกที่ว่า ดกด้วยครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็ปลูกแบบทุเรียนเพิ่นก็แต่งกิ่งได้ครับงาได้ครับเพิ่นปลูกแบบว่า บ่มีหยังงำนะพี่น้องบ่ได้มีกล้วยมีหยังงำเลยเพิ่นปลูกใหม่ๆเพิ่นก็บ่มีแนวงำ เพิ่นปลูกทุเรียนนี่เพิ่นก็ ก็เพิ่นสิบ่ปลูกกล้วยบ่ครับเพิ่นก็มียางเพิ่นกรีดยางก็มามา เลี้ยงทุเรียนเนาะครับที่ช่องเกษตรทฤษฎีแนะนำให้พี่น้องปลูกกล้วยก็คือว่าถ้าเฮาทุนบ่มีเฮาก็ต้องปลูกกล้วยนะครับตัวนี้เพิ่นก็มีสวนยางกรีดยางก็มาเลี้ยงทุเรียนนะพี่น้อง อาหารมันครับสี่ปีห้าปีมันก็ ถือว่าบ่กินบ่หน่อยนะพี่น้อง ทุเรียนมันก็สิถ้ามีทุนบ่ต้องปลูกกล้วยใส่ก็ได้ครับถ้าทุนหลายเฮาก็ ปลูกเลี้ยงมียางเฮากับ ยางมาเลี้ยงมันครับนี่เพิ่นก็สีดพวกอาหารเสริมครับ นี่ใบมันนี่ครับเห็นบ่แคลเซียมโบรอนนี่นะครับพวกสีด ใส่นี่มันสีเป็นสีนี่ครับ ใบถ้าสีดออกมาใบก็จะออกสีเป็นสีขาวๆเนี่ยนะครับพวก แคลเซียมโบรอนพวกอีหยังนี่นะครับเสริมทั้งหน่วยทั้งหยังนำนะพี่น้อง อืม ที่ละดกนี่ครับปีแรกถือว่าดกแห้งเลยครับพี่น้องอืม ดกครับ ดกแห้งครับพี่น้องที่ละอู้ธรรมดาตัวนี้เป็นทุเรียนสาวครับพี่น้อง ของ เสี่ยหมอครับพี่น้อง ดกครับพี่น้อง ปีแรกถือว่าดกแห้งพี่น้อง ประเภทเพิ่นคุ้มทางใบนี่ อาหารทางใบนี่ ทางใบนี่ เพิ่นว่าเจ็ดมือสีเท่านึงครับบางเทีก็สิบมือครับเพิ่นก็ ถือว่าคุ้มได้ดีได้ดีแห้งครับประเภท ดูแลแมลงนี่เพิ่นดูแลได้ดีแห้งครับใบนี่โอ้ยงามครับ พี่น้อง งามแห้งพี่พี่น้อง ถือว่าคุ้มแมลงได้ดีแห้งครับ มีก็นิดหน่อยครับส่วงเพิ่นก็ปล่อยแน่นี่ นี่ล่ะคุ้มได้ดีแห้งครับพี่น้อง โอ้ย บานเห็นไหมเบิ่งแปลงนี่ทุเรียนหกปีครับ ตัวหกปีพี่น้องตัวนี้มันมีอยู่ สามสิบต้นนะครับพี่น้อง ตัวนี้มีอยู่สามสิบต้น นี่ครับ ตัวนี้มีสามสิบต้นตัวนี้ทุเรียนใหญ่นี่ เพิ่นโยงโยงนี่หมายความว่าโยงนี่กันต้นครับกันพายุกันหยังเพิ่นโยงมาเสียกไว้นะครับ นี่ตัวนี้บ่ต้องห่วงครับ ดกแห้งครับต้นนี่ม่วนนี่ นี่ ห้าสิบถึงหกสิบลูกครับต่อต้นครับเพิ่นเอาไว้นี่ นี่ครับพี่น้องตัวนี้ทุเรียน หกปี เจ็ดปีนะพี่น้องสิเขาเจ็ดปีแล้ววะ ประมาณ อีกบ่กี่เดือนนี่แหละครับสิเขาหกปีเจ็ดปีแล้ววะนี่ครับ เป็นทุเรียนแปลงที่ว่า คนมาเบิ่งหลายครับสวนนี่มาเบิ่งหลายครับมาศึกษามาเบิ่งครับมาทางไกลครับมาจากกาฬสินธุ์ก็มาครับมามาเบิ่งครับ ติดอยู่ติดวัดประขอครับเพิ่นมาเบิ่ง เมื่อวานก็มี ตำรวจข้าราชการเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นสิเกษียณเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ครับนี่ถามแม่เราหั่นเพิ่นมาเบิ่งครับมาเบิ่งไกลครับ มาเบิ่งมาศึกษาครับนี่ นี่เห็นว่าเพิ่นโยงกันพายุครับกันลมกันหยังนี่ละ นี่เพิ่นโยงไว้ เป็น เป็นทุเรียนที่ เฮ็ดได้สมบูรณ์ดีนะครับพี่น้อง บูรณ์แบบ หาหม่องตีบ่มีเลยพี่น้องเฮ็ดได้สมบูรณ์แห้ง นี่แหละครับ นี่แหละโอ้ ตัวหนึ่ง ปีนี้เราไหวว่าหกสิบถึงเจ็ดสิบลูกครับ นี่ ก็โยงกิ่งเรียบร้อยครับทุเรียนตัวนี้มันเข้า สองเดือนกว่าๆเลยครับพี่น้อง ลูกมันนะครับตั้งแต่ช่วงหางแง่ใหม่มาแบบหมายความว่าจังได๋พี่น้องถามว่าสองเดือนก็คือจากหางแง่ใหม่มานับมากก็สิประมาณสองเดือน เศษๆครับ นี่ทุเรียน เสี่ยหมอกงาวัดประคอครับเป็นทุเรียนที่ว่า อู้เฮ็ดได้ว่ามันต้นเดียวกันล่ะพี่น้องเฮ็ดได้งามแฮง ระหว่างกลางเพิ่นบ่ได้ปลูกหยังแต่ที่แรกเลยครับพี่น้องบ่ได้ปลูกหยังบ่ได้ปลูกหยังใส่เลย เพิ่นปลูกทุเรียนอาจสิปลูกนิดหน่อยนะแต่ปีแรกแต่ว่า ปีที่สองมาบ่มีหยังเลยครับมีแต่ทุเรียนเลยนี่ครับที่ละต้นมันครับทุเรียนเจ็ดแปดปีบางทีพี่น้อง โอ้ยต้นนี้ น่าสิเจ็ดสิบพุ่นครับเนี่ย อาดดกแห้งครับพี่น้อง โยงกิ่งใส่เสียกก็มีใส่ฟางก็มีครับโยงกิ่ง กันล่มกันหน่วยสีกมันหนักนะครับพี่น้อง อาดโถ ปวดแห้งพี่น้อง ดกอีดีครับ ตัวนี้ก็อีกประมาณสองเดือนเศษๆครับสองเดือน ถ้าร้อยยี่สิบวันตัดก็เดี๋ยวอีกประมาณสองเดือนครับ สองเดือนได้ได้กินแน่นอนครับพี่น้อง แน่นอนแห้งครับปีนี้เพราะว่า ทุเรียนตัวนี้มันสิเป็นปีที่สามนะครับ ถ้าทุเรียนสาว เป็นปีแรก มันก็สิ หน่วยก็สิบิดบิดงอๆแน่คือเพิ่นว่าครับหน่วยอาจสิเปียกหนาแน่ป่านถ้าทุเรียนสาวถ้าทุเรียนตัวนี้มันเป็นมาหลายปีเนี่ยมันซ้อม มีลูกมี เต่ามาแล้วมันก็เป็นมันก็สิง่ายกว่าทุเรียนสาวครับทุเรียนสาวปีแรกนี่ติดมั่งบ่ติดมั่งนะ กะ มีครับ ส่วนมากมันสิ ทุเรียนสาวมันสิเป็นลูกยากเนี่ยครับ นี่ ทุเรียนสาวมันเป็นลูกเนี่ยตัวนี้เพราะทุเรียนมันมีอายุเป็นปีที่สามน่ะดกครับที่ละ อุ้ยคักแห้งดกอีดีครับ โหดแห้งครับ ปีนี้ถือว่า เฮ็ดได้สมบูรณ์อีดีครับพี่น้อง ทุเรียนนี่ปลูกแปดคูณแปดนะครับพี่น้อง แปลแปลงนี่ปลูกแปดคูณแปดนี่ เพิ่นยังว่ามันทีเลยครับนี่นี่แปดคูณแปดนี่ หกปีที่เขาเจ็ดปีนี่ ถ้าเป็น แปดปีนี่ น่าสิจอดกันครับ นี่ครับ เพิ่นยังว่ามันทีเลยครับนี่ นี่ครับ ถ้าอีกสองปีนี่จอดกันเลยครับพี่น้องนี่ละ เพิ่นบ่อยากให้ปลูกที่กันย้อนแบบบางทีละพี่น้อง ว่าถ้าปลูกที่แล้ว ต่อไปมันสิจอดกันครับแต่ว่าก็ถือว่า รวมสิจอดกันกะ ได้ลูกแล้วนะครับจะแต่งเอาครับต่อไปครับ ที่ละพี่น้องอู้แต่ละต้นแล้วพี่น้อง ฮาดที่ ซองบ่สอดเลยพี่น้อง หน่วยก็งามสมบูรณ์แห้ง ก็เฮ็ดได้ดีแห้งนะครับคุ้มได้ดีครับ ตัวนี้แปลงนี่ประเทศสองคนกับแฟนเพิ่นครับ เสีย หมอครับ เพิ่นกำลังสีดอาหารแคลเซียมโบรอนแบบอาหารสีดเขาหน่วย นี่ครับ ยอดแล้วออกดีแห้งครับยอดกระไดดีครับแต่ว่าดุนนี่มันอยู่แล้วครับพี่น้องอยู่แล้ว ยอดออกก็อยู่แล้ว พอหน่วยมัน ทุเรียนนั่นมันขึ้นมันเริ่มขึ้นเมล็ดแล้วมันก็ ตัวใดมันสิรุดหลวงมันก็หน่วยงอๆนะครับพี่น้องตัวใดมันสมบูรณ์แน่มันก็โอกาสรุดหลวงมันก็หน่อย อ่าตัวใดมัน รุดหลวงนี่มันอาจสิมีอยู่ประมาณผู้สองผู้ครับ หน่วยงอๆคือตูดเป็ดจังซี่นะพี่น้องมันอาจสิรุดหลวงแต่ว่าถ้าหน่วยมันแบบสี่ผู้ขึ้นไปนี่ โอกาสรุดหลวงมันก็หน่อยครับสี่ผู้หาผู้นี่ มันเป็นหยังคือโอกาสรุดหลวงมันหน่อยมันก็หน่อยไงมันดึงอาหารได้ดีนะครับพี่น้อง ตัวผู้หนึ่งสองผู้สิมันดึงอาหารมาบ่ได้ ได้ดี ดึงบ่สู่ตัวสี่ผู้มันอาจสิรุดหลวงก็เป็นไปได้ครับ มันก็มีหลายส่วนอาหาร บางทีพวกอาหารเพิ่นก็สีด ทางหน่วยก็มีแล้วคนละคนก็สีดพวกเป็น อาหาร ปุ๋ยก็มีครับสูตรเสมอเป็นน้ำครับ สีดเขาหน่วยก็มีครับมันหลายสูตรครับพี่น้อง มันก็สิได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับทุเรียนนี่ เรียนรู้ทุกปีครับบ่ได้เรียนรู้เท่าเดียว เรียนรู้ทุกปีพี่น้อง เรียนบ่จบครับพี่น้อง ปีนี้ก็ เรียนอีกสูตรหนึ่ง ปีหน้าก็สิ อีกสูตรหนึ่งปีนี้ก็คือเรียนรู้กับ สูตรหนึ่งก็คือว่าปีนี้ทุเรียนนี่หลายๆแปลง มาเจอฝนนะครับพี่น้องช่วงออกบานดอกบานดอกตูมพายุเข้านี่นะครับพี่น้อง ก็ไปเจออีกแบบหนึ่งร่วงนะพี่น้องถ้าหางแง่บ่ใหม่นี่ฝนมานี่ก็รุดร่วงได้ครับพี่น้อง รุดร่วงหลายครับอยู่สวนก็รุดร่วงคือกันสวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ร่วงไปหลายต้นก็ได้เรียนรู้ไปนํครับพี่น้อง บ่แม่นว่า เป็นดอกมาหายน้ำเรียงๆกระโลนนี่ได้พี่น้อง ดอกบานนี่นะช่วงดอกบานนี่ก็ถอยน้ำครับพี่น้อง ทุเรียนนี่ ถ้าได้เป็น ติดลูกติดดอกนี่บานนี่เฮากับยุคสีเขาพ้นโทษน้ำนะครับกำกับน้ำน้ำนี่ต้อง ให้ได้สม่ำเสมอครับเป๊ะครับ เกินกับพิษครับ บ่พอกับ พิษอีกครับนี่ล่ะ วิธีให้น้ำช่วงนี้เพิ่นให้สี่สิบนาทีครับนี่นี่ทุเรียนรุ่นนี้ครับเพิ่นว่าให้สี่สิบนาทีครับ ทุเรียนหมอน เพิ่นก็ให้ที่ครับสี่สิบนาที ลูกมันหลายครับพี่น้อง นี่ครับ กะเพิ่นก็ให้น้ำ ถึงสี่สิบนาทีครับช่วงนี้บางทีแหละครับต้นนี่ อยู่นี่ต้นรุ่นนี้มันมีสามสิบต้นครับพี่น้องว่ามัน เลขสิบเอ็ดเลยล่ะพี่น้อง คือกันเบิดครับบางทีล่ะ ดกแห้งครับพี่น้อง อุ้ยมันเป็นต้นเดียวกันพี่น้องตัวนี้ทุเรียนเป็นปีที่สามแล้วครับติดลูกมาก็ถือว่า โตดใหญ่กิ่งก้านงาสมบูรณ์ครับ เราเห็ดได้แห้งครับ คุ้มได้เป็นทุเรียนอีกแปลงหนึ่งที่ว่า สองอ้ายน้องเพิ่นเฮ็ดนี่ แน่นอนเนี่ยครับพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาพี่น้องว่าตัวนั้น ครับ ตัวนี้สวนน้องเพิ่นครับกับ เสี่ยต้อยครับ ตัวนี้เสี่ยต้อยครับเดี๋ยวสิเขาเบิ่งสวนเสี่ยต้อยครับ เป็นตัวนี้ครับว่ามันเรียกสิบเอ็ดที่กันครับพี่น้องนี่สวนเสี่ยต้อย เพิ่นคือว่าโลนหลายนะครับพี่มึงเพิ่นนี่ครับร่องกลางแวงกันครับอ้ายน้องเพิ่นครับทั้งทั้งทั้งขวามือนี่ เสี่ยหมอกทั้งซ้ายมือเสี่ยต้อยครับพี่น้องนี่ละ เบิ่งเด้อครับพี่น้องในเสียมาเบิ่งตัวนี้ทุเรียนสาวครับของเสี่ยต้อยครับติดกันนี่แหละอ้ายน้องมันเฮ็ด กับยังหลายครับบ่นี่แหละทุเรียนสาว ลูกมันก็สิออกเป็นทรงนี่แหละครับเพิ่นว่า บิดบิดงองออาจสิเปียกน้าเนี่ยครับเพราะว่ามันมีฝนมาพา พายุเข้าช่วงนั้นดอก ใบออกมา รอบหนึ่งก็สิบิดสีงอนะพี่น้อง และ มันสิมีบิดมีงออยู่ครับ มันก็เป็นปีแรกครับทุเรียนสาว อยู่สวนกับบ่งามกันครับบิดบิดงอกันครับนี่ ที่ละงามแห้งครับพี่น้อง ใบยังได้เฮ็ดได้คักแห้งครับที่ละ ที่ละครับใบ ใบเฮ็ดได้งามแห้งครับ ทุเรียนอยู่นี่เพิ่นปลูกแบบ บ่มีแนวงามหรอกพี่น้องเพิ่นปลูกแต่ทุเรียนเลยครับนี่เพิ่นก็ดัน ตั้งขึ้นมาประมาณยี่สิบเซนครับ ปลูกครับระบบน้ำก็เป็นสองหัวครับ นี่ดีครับ เพิ่นว่าหน่วยมันบิดมันงอครับทุเรียนสาวมันสิ เป็นทรงนี่บ่จักครับพี่น้องมันก็สิบิดมีงอแน่ตัวนี้ก็บ่ทัน เริ่มเรียนรู้ไว้นำนะครับพี่น้องคืออยู่สวนสอบเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เริ่มเริ่มเรียนรู้ไปปีแรกครับ ปี ซ้ำว่าเรียนปหนึ่งนะครับพี่น้อง ทุเรียนนั้น เลี้ยงปลูก ตลาด อย่าไปซีเรียสครับ ปลูกให้มันได้ก่อนครับดูแลนี่นะครับสำคัญแฮงครับดูแลของเทียนี่ครับ เป็นดอกมาก เฮาสิเอาหน่วยได้บ่นี่มันต้นอีกต้นหนึ่งครับเฮาสิดูแลได้บ่ ครับเป็นดอกมา มันสิคุ้ม มันสิคุ้มหลายๆอย่างครับเป็นดอกมาคุ้มทั้งใบทั้งหยังครับ หลายๆปัจจัยครับก่อนสิมาเป็นหน่วยครับนี่ก็ทุเรียนสี่ปีสี่ห้าปีครับเป็นสี่ปีครับเอาหน่วยปีแรกครับ ครับ ปีนี้ก็ถือว่าซ้อมมันครับ ปีหน้านี่ มันก็สิเต็มที่กว่านี้ครับหน่วยก็สิสมบูรณ์กว่านี้ครับปีแรกครับตัวนี้มันปีแรกถือว่าซ้อมนะพี่น้อง ถือว่าซ้อมถือว่า ประเภทต้นนี่สมบูรณ์แห้งครับปีหน้าแห้งสิสมบูรณ์แห้งกว่านี้นะพี่น้องของเสี่ยต้อยตัวนี้ติดกันนะครับอายเพิ่นครับ เฮ็ดอายน้องสองอายน้องครับหน้าวัดประคอนี่ เป็นทุเรียนที่ คนมาเที่ยวส้มอยู่บ่เศร้าอยู่แล้วครับมาเบิ่งนะพี่น้อง มาเบิ่งแบบว่าเป็นทุเรียนที่ เฮ็ดงามสมบูรณ์นะครับ คนก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะพี่น้อง ยังวัยรุ่นสร้างวัยรุ่นสร้างตัวนี่แหละแบบเพิ่นเฮ็ดได้สมบูรณ์แฮงครับ ว่ามันเลขสิบเอ็ดครับพี่น้องแปลงนี่ ถือว่างามแฮงครับเป็นกาเป็น ทุเรียนแปลงสาวบางทีครับทั้งที่แปดคูณแปดครับพี่น้องนี่ นี่แปดคูณแปดทุเรียนสี่ปี ถ้าอีกสี่ปีจอดกันครับพี่น้องนี่เบิ่งเอาเนี่ย นี่แปลงนี่ หกปี สีขาวเจ็ดปีครับนี่ นี่อีกสามสองปีครับจอดกันนี่แหละพี่น้องทุเรียนแปดคูณแปด กะให้พี่น้องเบิ่งว่าอยากปลูกที่หรือปลูกห่างนี่นะครับ นี่ขนาดแปดคูณแปดนี่ อีกสองปีนี่จอดกันครับสองปีนี่งาจอดกันถ้างาจอดกันปุ๊บการดูแลเฮากับผลมันก็ยากแน่ครับ แต่ว่ากับเพีย มันสิจอดกันเฮาก็ได้ผลผลิตหลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็จะปลูกที่กว่านี้นะพี่น้องแปดคูณแปดนี่ก็ปกติแหละครับพี่น้อง ถือว่าห่างนะครับถ้าหกคูณหกนี่ต่อไปที่แห้งครับพี่น้อง อืม กิ่งก้านมันออกหกคูณหก กิ่งก้านมันออกข้างละสามเมตรนี่มันก็จอดกันนะพี่น้อง งาแต่ละงามันสามเมตรสี่เมตรเลยพี่น้อง นี่ละ เกษตรทฤษฎีใหม่กะมาอัปเดตสวนเสี่ยหมอกเสี่ยต้อยติดๆกันนี่แหละครับพี่น้อง กะสิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับขอบคุณที่ให้เยี่ยมชมแปลงทุเรียนสวยๆครับ ทุเรียนเสี่ยหมอก เสี่ยหมอกเสี่ยต้อยครับพี่น้อง สองไอ้น้องนี่เฮ็ดแต่สมบูรณ์แห้งครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ ผลเจ้าของเพิ่นพ่นแคลเซียมโบรอนอยู่ครับพี่น้อง พ่นรถครับเพิ่นใส่รถปิกอัพแลนเขาดึงสายเขาต้องเวลาพ่นนี่ต้องใส่สองคนครับพี่น้อง คนสองคนผู้เดียวบ่ได้ครับทุเรียน เฮ็ดสองคนผู้หนึ่งดึงสาย ผู้หนึ่งพ่นนะครับใส่เครื่อง สะดวกสบายครับพี่น้อง การเฮ็ดทุเรียนครับบ่แม่นง่ายครับ ปลูกให้ได้กินสมบูรณ์ก่อน เรื่องอื่นเอาที่หลังครับพี่น้องอย่าไปซีเรียส อย่างการตลาด ทุเรียนบ่ โลหกสิบบาทก็อยู่ได้ครับพี่น้องอย่าไปซีเรียสเรื่องราคา ถ้าหลายร้อยกว่าก็ถือว่าสมบูรณ์